สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ ต้องขออภัยที่เมื่อวานไม่ได้ทำคลิปนะคะ เพราะว่า <laughs> หนิงอ่านหนังสือจะสอบเนาะนะคะ หลายคนก็ส่งคำถามเข้ามาหาหนิงสำหรับไลน์ที่หนิงขึ้น ID ไลน์ให้ตรงนี้นะ ก็ส่งคำถามเข้ามาหลากหลายคำถาม ส่งคำถาม ส่งคำพูด ส่งแนวความคิด ส่งเรื่องราวมาให้หนิงได้พูดได้คุยนะคะ วันนี้หนิงขอตอบคำถามเลยละกัน เพราะว่าเห็นถามเยอะมาก และหนิงก็มองว่าคุณอาจจะเข้าใจผิดอะไรไปหรือเปล่านะคะ ซึ่งเรามาเคลียร์ทำความรู้จักกันก่อนหลายๆคนนะคะคำถามที่ถามมาว่าพี่หนิงทำไมนะ พี่หนิงหรือน้องหนิงทำไมเมียฝรั่งเนี่ยเขาถึงกินหรูอยู่แพงจังเลยอะ อยากจะมีชีวิตอย่างเขาอะ อยากจะแบบใช้ชีวิตแบบเขาบ้างเงี้ย มันจะเป็นไปได้ไหม พี่ก็หาสามีฝรั่งนะ พี่ก็อยากมีสามีฝรั่งนะ แล้วเมียฝรั่งทุกคนเนี่ยเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า กินหรูอยู่แพงทุกคนไหมเนี่ย ทำความเข้าใจกันก่อนละกันนะคะหนิงอยากจะบอกทุกคนว่านะคะ การที่เมียฝรั่งแต่ละคนเนี่ยนะคะ ที่เขามาอยู่แล้วเขาได้มีชีวิตหรูอยู่แพงเนี่ยหนิงอยากจะให้ทุกคนคอมเมนต์ให้หนิงหน่อย คนที่ได้สามีฝรั่งแล้วนะคะ คือหนิงอยากจะบอกว่าทุกคนไม่เหมือนกันนะ ทุกคนใช้ชีวิตแตกต่างกัน ทุกคนใช้เขาเรียกอะไร มาอยู่แตกต่างกัน ไม่มีอะไรเป็น standard ไม่ได้หมายความว่าทุกคนทุกคนจะเป็นเหมือนกันนะ บางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยชีวิตฉันนี่เลิศหรูสแมนแตนเลิศหรูชีวิตฉันนี่แบบว่าหาใครเปรียบไม่ได้แล้วแบบเลิศหรูมากนะคะ ผัวดีผัวเลิศผัวเปยผัวเปยอะไรก็แล้วแต่นะคะ คือบางคนอาจจะเป็นแบบนั้น แต่บางคนก็บอกอุ้ยทุกแสนสาหัสนะ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นโน่นนี่นั่นนะ ซึ่งตัวหนิงถามถึงตัวหนิง หนิงตอบในมุมของหนิง หนิงไม่ได้ตอบว่าเป็นชีวิตใคร โอเคป่ะ เคลียร์เนาะ สำหรับตัวหนิงเนี่ย หนิงไม่ได้มีชีวิตที่แบบว่าเหมือนซินเดอเรลล่า โอเคว่าหนิงเป็นธรรมดามาก หนิงยังทำงาน หนิงยังอะไรเหมือนเดิมนะคะ ใช้ชีวิตเหมือนอยู่ไทยเลย เหมือนปกติค่ะ กินอยากจะออกไปกินก็คือกิน แต่ไม่ได้ถึงขนาดว่า โอ้ยกินทิ้งกินขว้างอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมปกติ ถามว่าหรูอยู่แพงไหม สำหรับตัวหนิง หนิงมองว่าธรรมดา ไม่ได้เลิศหรู ไม่ได้อะไรเลยนะคะ แล้วมันก็ไม่ได้หมายความว่าการที่กินหรูอยู่แพงเนี่ย ไอ้คำ standard คำว่ากินหรูอยู่แพงเนี่ยมันคือแบบไหน นั่นคือสิ่งที่หนิงนังนึกไม่ออกว่า มันกินหรูอยู่แพงของแต่ละคนต่างกันนะ อันนี้หนิงตอบในมุมของหนิงนะ คนไหนที่ กินหรูอยู่แพงแบบในมุมของใครก็กรุณาคอมเมนต์ด้านล่างให้หนิงด้วยนะคะ ในมุมของหนิงคำว่ากินหรูอยู่แพงเนี่ย คือหนิงเป็นคนที่แบบธรรมดาไง หนิงไม่ได้แบบ เวอร์วังอลังการสักเท่าไหร่ หนิงก็เลยจะตอบว่าจริงๆชีวิตหนิงเนี่ยนะคะ คำว่ากินหรูอยู่แพงของหนิงเนี่ย มันไม่ได้หมายแค่ว่าไปกินที่ร้านอาหารนั่นคือกินหรูไม่ใช่นะคะการที่เรามีชีวิตที่ดีของหนิง การมีแบบชีวิตหรูหรา การมีชีวิต ดีเนี่ย หนิงมองว่าพวกที่กินหรูอยู่แพงเนี่ยคือพวก เจ้าหญิง พวก prince princess อะไรประมาณนั้น ถ้าเป็นความคิดหนิงนะ เพราะว่าพวกนั้นคือเขาไม่ต้องมานั่งทำกับข้าวเอง เขาไม่ต้องมานั่ง เก็บกวาดเอง คือเขาอยากกินเขาตื่นขึ้นมาเขาได้กิน อาหารวางบนโต๊ะแล้ว ไม่ต้องมานั่งคิดว่าเฮ้ยจะกินเมนูอะไรดีนะ ไม่ต้องอะไรดี ถ้าคุณอยากจะต้องแบบ เขาจะกินเอาไปกินข้างนอก แค่เขาเดินออกไป ถึงที่คือเขาได้กินแล้ว นั่นคือคนที่แบบ กินหรูสำหรับหนิง กินเสร็จสะบัดตูดออกไปเสร็จได้เลย จ่ายก็ไม่ต้องจ่าย มีคนจัดเตรียมให้ทุกสิ่งทุกอย่าง อันนั้นคือคำว่ากินหรูอยู่แพงของหนิง เพราะฉะนั้นหนิงถึงถามพวกคุณว่าคำว่ากินหรูอยู่แพงของพวกคุณ standard คืออะไร คุณแบบไหนถึงเรียกว่ากิน ถ้าแบบคุณเห็นเมียฝรั่งแล้วเขาไปกินอาหารหรูๆเขาไปใช้ชีวิตหรูๆ คำว่าหรูคุณคือไปกินอาหารนอกบ้าน ไป ทำอาหารกินเองดีๆทุกวันอย่างเงี้ยคำว่ากินอาหารดีๆของคุณคำว่าอาหารดีคืออะไร มันต้องเป็นอย่างนั้นไปก่อน เพราะฉะนั้นหนิงถึงบอกว่าคนเรา standard แตกต่างกัน ถ้าของหนิงว่าอาหารดีของหนิงนี่คืออาหารดีอาหารเหลาคืออาหารแบบ อย่างแพงเลยนะ แบบว่าแบบว่าอะไรที่อาหารแพงล่ะ ไม่ใช่แค่อาหารฝรั่งแฮมเบอร์เกอร์พิซซ่าอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ แบบธรรมดามากนะคะ แต่ถ้าอาหารแพงคือแบบพวกโอนะ ใช้วัตถุดิบทางการทำอาหารอย่างดี เมนูดีๆ อย่างเงี้ย เนาะอย่างนั้นอ่ะเขาเรียกแพง นะแต่ถ้าพิซซ่าอะไรเงี้ยไม่ได้แพงนะคะสปาเกตตี้อะไรเงี้ยไม่แพงนะเป็นเรื่องธรรมดามากนะคะซึ่งหนิงถึงบอกว่าระดับเจ้าหญิงอ่ะมันถึงจะเป็นการกินหรูอยู่แพงของหนิงแต่ถ้าเมียฝรั่งทั่วไปที่เราเป็นอยู่เนี่ยหนิงมองว่าธรรมดาค่ะเป็นการใช้ชีวิตธรรมดามากเพียงแต่ว่าเราเนี่ย เราอาจจะเปรียบเทียบกับตัวเองว่าเฮ้ยเมียฝรั่งไปกินร้านอาหารแต่อย่าลืมนะคะต่างประเทศเนี่ยไม่มีร้านข้างทางเหมือนบ้านเราไม่มีร้านอาหารข้างทางเหมือนคนไทยมันก็เลยเห็นเขาไปกินร้านอาหารกัน ร้านข้างทางมันไม่มีค่ะ ถ้ามันมีหนิงก็จะไปกิน เพราะฉะนั้นหนิงไม่ได้เอาตัวหนิงเป็น standard เพราะฉะนั้นอย่ามองว่าเอ้ยเขากินเมียฝรั่งกินหรูอยู่แพงนี่ว่าคนไม่ใช่ เดี๋ยวอย่างวันเนี้ยหนิงเอาไปกินข้าวข้างนอกเนี้ยเดี๋ยวหนิงลงวิดีโอนี้ต่อไปให้คุณจะได้ดูนะคะ ซึ่งหนิงมองว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันอยู่ที่ความรู้สึกของคน แล้วเมียฝรั่งทำไมมีเงินใช้เยอะจังเลยพี่หนิงเขาได้ผัวรวยทุกคนหรือเปล่า ฝรั่งรวยทุกคนหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นอีกอย่างไม่รวยทุกคน ฝรั่งไม่ได้รวยทุกคนนะคะ แต่อย่างมันมีสองหลายหลายกรณีที่เกิดขึ้น เมียฝรั่งบางคนเขาก็ทำงานช่วยกัน ผัวทำงานเมียทำงานเขาก็มีเงินที่จะแบบไปกินไปเก็บไปช่วยจ่ายช่วยกัน แต่ถ้าเมียฝรั่งคนไหนไม่ได้ทำงานได้ผัวรวยอ่ะผัวก็เป็นคนจ่ายก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้น มันมีหลายกรณีที่เกิดขึ้น แล้วพวกที่แบบมาแล้วชีวิตไม่ดีล่ะ มาแล้วลำบากล่ะ เขาก็ไม่มาโชว์ให้คุณดูแค่นั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนมันไม่สามารถที่จะไปบอกได้ว่า ได้ผัวฝรั่งได้ต้องรวยทุกคนไม่รวยทุกคนนะ คนรวยก็มีคนไม่รวยก็มี เพราะฉะนั้นหนิงอยากจะให้คุณทำความเข้าใจตรงจุดนี้ อย่าคิดว่าได้ผัวฝรั่งแล้วจะรวยทุกคนไม่ใช่นะ แล้วหนิงไม่อยากให้คุณมานั่งคิดแบบจินตนาการแล้วคุณเสียความรู้สึก ถ้ามาเจอแล้วมันไม่ได้รวยทุกคนอย่างเงี้ย แล้วพอเอิญเราไปเจอคนที่ไม่รวยแล้วเราลำบากอย่างเงี้ย คุณก็จะได้อ๋อจริง ๆ แล้วเมียฝรั่งเนี่ยหนิงเชื่อหนิงเถอะค่ะ เมียฝรั่งไม่ได้ผัวรวยทุกคน จริงๆหนิงท้าเลยไม่มีใครหรอกที่จะได้ผัวรวยทุกคนเป็นไปไม่ได้ เมียฝรั่งที่มามีชีวิตดีก็เยอะ มีชีวิตไม่ดีก็เยอะ เพราะฉะนั้นอยู่ที่เราเลือกค่ะ อยู่ที่เราเลือกว่าเราจะเลือกอะไรยังไง บางคนบอกเลือกดีแล้วมันก็ยังไม่ดีอ่ะ นั่นน่ะสิ คือมนุษย์เหมือนกัน มีดีมีเลวอยู่ในปะปนกัน ไม่ใช่ว่าฝรั่งจะแบบเป็นเทวดา ไม่ใช่ว่าฝรั่งว่าจะเป็นมีแต่คนดีไม่ใช่ ฝรั่งก็มีทั้งดีทั้งเลว อยู่ชาติไหนก็มีทั้งดีทั้งเลวอยู่ที่เราเลือกค่ะว่าเราจะเลือกเจอใคร โอเคนะ เดี๋ยวหนิงจะลงคลิปวิดีโอให้ดูที่หนิงไปกินไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็แค่แบบเป็นร้านอาหารธรรมดาหนิงบอกตรง มันไม่ได้มีอะไรที่แบบพิเศษหรือซับซ้อนนะคะ ไปแล้วฝากกดไลค์กด subscribe ติดตามให้หนิงด้วย อย่าลืมกดดูวิดีโอต่อไปนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ